ค่ะ
บ่ได้สิแตกเขาดู
ไปบ่ได้เห็นบ่
เอาแล้วก็มาอยู่ บักจ้อยก็เที่ยวอยู่เบิดมื้อ
เนี่ย
น้องหมู่ก็เที่ยวอยู่สองสามรอบ อย่าเพียงเพียง
อย่าเด้อ นี่มึงนะ มีแต่สิออกจากมือคนเดียวนี่
พร้อมไปมั่วซั่วไม่ได้
เนี่ย
น้ำมันแรง
เดี๋ยวขนาดเปียกย้ายไปขึ้นรถน้ำเด้
น้ำแดงแอเลย แม่โทรหาป๊าป๊าดิ
เนี่ย อย่าตกลงไป ยายเอาบ่ทันเด้อนั่น ถนนมันเลิกเด้อเนี่ย
จะบ่ไปพุ่นดอก หนู
อย่าข้ามเส้นขาวเด้อ
ตกหันเลยแล้วนี่
พี่น้อง โอ้ พามาเมืองน้ำ พามาเมืองน้ำ ไปละป๋า
มานี่ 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 ถอยมา
อย่าข้ามเส้นขาวเด้อ อู้ น้ำเป็นตาย้านพี่น้อง
แต่จะสิแตกเนาะ
คือบ่มีปลาแล่นเนาะ พุ่นน่ะเมืองน้ำ น้ำยังพี่น้อง น้ำยัง น้องเพียง อย่าลงไปเลิก อย่าลงไปเลิก
นะ เออ ใช่มัน
พุ่นน่ะน้ำยังพี่น้องละ
ใส่นอหมู่พาลูกไป บ่กล้าข้ามไป
บ่กล้าไปแล้ว ทางพุ่นมันก็นั่นคือกันเด้นั่น เพียง เพียงมาเพียง
ข้อยไปฮอดสะพานนั่นอยู่ น้องพร้อม โอ้ย ได้ดึงหัวหน่อยแม่
อ่ะ เพียงละ เอ้ยเด้อ น้ำ น้ำ น้ำขึ้นพี่น้อง โอ้ มา
มาฮอดหันแล้วคือว่ามาโลดสะเดือ
เออ บ่ มันก็ย้านเนาะ น้องพร้อมอย่าไป โอ้ย ตกปั๊มมึงหัน ยายเอาบ่ทันนี่นั่น
อัน มายากบักพร้อมเอา อันบ่ ถ้ามีผู้ดูมาเอาได้กินบ่มาเอาก็ไปเอา
เบิ่งน้ำพี่น้องละ
เขาเมียหันมาเขาเมียอยู่
โอ้ย น้ำมองยายปิ่มมากวนมันนี่ นี่ ป้ากวนมัน อันนี้น้ำสะพานมื้อนั่นน่ะ ล้นแล้ว โอ้โห น่ากลัวมากเลย มาถ่ายรูปน้ำให้เบิ่งพี่น้องละ โอ้ย พามาเมืองน้ำ น้ำอันนี้ ทางไปดงภูเงินนะพี่น้อง ทางไปเส้นบ้านหวาย ดงภูเงิน นี่แหละสภาพไปบ่ได้แล้ว ยายปิ๊กบ่กล้าขี่รถ บ่กล้าขี่รถไปจ้า ว่าสิมาส่งข้าวหลานเขยว่าซั่น บ่กล้าพากันไปมึงแน่ <laughs> บ่กล้าขี่แล้วเนาะ แบบว่าตอนไปหาไปได้ ตอนมาอาจสิน้ำสูงกว่านี้มันก็มายากเนาะ น้องพร้อมมา มา มาก็เด็กน้อยเอายากยากพี่น้องเอ้ย น้องพร้อมมันตกลงหันยายเอาบ่ทันเด้น่ะ ยังอีก
มันเลิกนั่น มันเป็นพื้นเสมอแหม
เลิกคักเด้อลูก อู้ หม่องหันยังเป็นตาย้านน่ะ หม่องน้ำโตนไหม หม่องน้ำโตนนี่เป็นตาย้านคักพุ่น โอ้
ประเทศหยังนี่ ประเทศหยังคือน้ำอุ่นแท้เว้ย
ประเทศเฮานี่แหละ โอ้ย มาวางซั่น อย่าเฮ็ดจังซั่น มันสิหัวตักปอม โอ้ย บรรยากาศ เออ พี่น้อง เลิกคัก เลิกบ่นั่นล่ะแถวนี่ พุ่นน่ะ มึงน้ำโตนมันเป็นตาย้านเนาะ มามามา
เฮ้ยหอยแม่
ใส่หอย หอยอะไร ไหนดูสิ เออ หอยจริงด้วย หอย โอ้ หอย หอยตุยแล้ว หอยบ่มีโตแล้ว อ๋อ ถ่ายรูปให้แม่ติล่ะ มาเก่งจ้ะ อ๋อ มันบังแดด มันบ่แจ้ง เอาน่ะแจ้ง
เอาไปใส่แดดนั่นนะ เอาให้มันถือคน ให้มันถือตะขา
<laughs> โอ้ย ครีเอเตอร์น้อยเด้อนั่น ตากล้อง ตากล้องคนเก่ง <laughs> ตากล้องคนเก่ง เอาถ่ายรูปจังได๋บ่เบิ่งอยู่เนี่ย <laughs> อัจฉริยะ ถ่ายรูป ถ่ายรูปบ่ต้องเบิ่งกล้อง ถ่ายรูปบ่เบิ่ง โอ้ เอาแบบว่าตะเว็นตกดิน อ๋อ
ปีงามๆ แม่มึงถ่ายให้บ่ โทรศัพท์มา มึงถ่ายภาพนิ่งให้งาม